สวัสดีค่ะ พวกเรามาช่วยกันรณรงค์ลดโลกร้อนกันนะคะ
อย่าสูบน้ำทิ้งไว้เพื่อประหยัดไฟฟ้าค่ะ
ทิ้งขยะลงถังนะคะ
ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าด้วยค่ะ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะลงในถังนะจ๊ะ อย่าเปิดไฟทิ้งไว้เพื่อลดพลังงานไฟฟ้า
ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ค่ะ
ปลูกต้นไม้คนละต้นครับ
ห้ามทิ้งขยะตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อทำให้โรงเรียนเราสะอาดไม่มีขยะจนมากเกินไป ขอบคุณค่ะ
ไม่ควรเปิดไฟทิ้งไว้เพื่อประหยัดไฟค่ะ
อย่าใช้น้ำมากจนเกินไปค่ะ
ทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะคะ
เก็บขยะลงถังด้วยนะคะ
อย่าเปิดไฟทิ้งไว้เพื่อลดโลกร้อนและพลังงานไฟฟ้าด้วยค่ะ อย่าลืมช่วยกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ